พี่เวียร์โพสต์ภาพล่าสุดยอดไลค์ถล่มเพราะความสวยของคุณเเม่ มีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงานเพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับ พี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์ หรือคอมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น ถมตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึง 8 ปีแล้วด้วยค่ะและล่าสุด 12 สิงหาคมเนื่องจากเป็นวันเเม่แห่งชาติ งานนี้ในอินสตาแกรมของพี่เวียร์ ได้โพสต์ภาพของคุณเเม่พลอยไพลินคณารศโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Love you my twin my mom my love ซึ่งภาพนี้คุณเเม่ของหนุ่มเวียร์นั้นสวยมากเลยล่ะค่ะ